Everyone, my name is ก้องกิดากร เนินนิราช I am Pratom five slash eight at อนุบาลร้อยเอ็ด School Unit four บทที่สี่ Unit four บทที่สี่ Amazinganimals สัตว์มหัศจรรย์ Amazinganimals สัตว์มหัศจรรย์ What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม How many birds are there in the picture? มีนกจำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Where is a monkey? ลิงอยู่ที่ไหน Is the snow in front of the panda? มีแรดอยู่ข้างหน้าแพนด้าใช่ไหม Where is the snake? งูอยู่ที่ไหน Is the crocodile in the river? จระเข้อยู่ในแม่น้ำใช่ไหม Cheetah Cheetah of take of นกกระจอกเทศ Blue แวววาวสีน้ำเงิน Hummingbird นกฮัมมิ่ง Weight น้ำหนัก Strong แข็งแรง Heavy หนัก Light เบา Which animal is in Africa? สัตว์ตัวนี้อาศัยในแอฟริกา It have got big teeth. มันมีฟันขนาดใหญ่ It ate It eat animal. มันกินสัตว์ It is the fastest animal in the world. มันเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก This animal is a bird. สัตว์ชนิดนี้คือนก But it can แต่มันไม่สามารถบินได้ It has got feet very fast. มันมีขายาว It very fast. มันวิ่งได้เร็วมาก It is the biggest bird in the world. มันเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลก It animal is very small. สัตว์ตัวนี้มีขนาดเล็กมาก It is the biggest bird in the world. มันเป็นนกที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลก This animal is a mammal. สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม It lives in the ocean. มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทร It is the biggest animal in the world. มันเป็นสัตว์ที่ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก Read and answer with your partner. อ่านถามและตอบ Height ความสูง About two meter ประมาณสองเมตร About one hundred and twenty fifty centimeter ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร Weight น้ำหนัก About one thousand three hundred กิโลกรัม ประมาณหนึ่งพันสามร้อยกิโลกรัม About fifty กิโลกรัม ประมาณห้าสิบกิโลกรัม How much does it dino weigh? แรดหนักเท่าไหร่ It weighs about one thousand three hundred กิโลกรัม มันมีน้ำหนักประมาณหนึ่งพันสามร้อยกิโลกรัม Home บ้านแหล่งกำเนิดแอฟริกา แอฟริกา แอนตาร์กติกา แอนตาร์กติกา ไซส์ขนาด About two point five meter tall สูง สองจุดห้า เมตร Weight from one hundred to one hundred sixty กิโลกรัม หนัก น้ำหนัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม What it look like มันมีลักษณะอะไร Black fur Black fur Black black fur ขนสีดำ Long neck คอยาว and leg และมีขา Small wing ปีกเล็ก Ability ความสามารถ Can run fast but can not fly สามารถวิ่งได้เร็วแต่ไม่สามารถบินได้ Can swim but not cannot fly สามารถว่ายน้ำได้แต่ไม่สามารถบินได้ My name is Dino ฉันชื่อไดโน I'm a dinosaur ฉันคือไดโนเสาร์ I live in the Jurassic period ฉันอาศัยอยู่ในจูราสสิก I was the tallest and biggest animal on land ฉันเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุด My neck was long but my tail was short คอของฉันยาวแต่หางของฉันสั้น I weighed about forty thousand kilogram ฉันหนักประมาณสี่หมื่นกิโลกรัม I was the fifty thousand meter tall ฉันสูงประมาณสิบห้าเมตร I have fifty two teeth ฉันมีฟันห้าสิบสองซี่ My name favorite food was fish.